นูอะไรคะ
สตรอเบอรี่นมสดค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอเคค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กินได้เลยค่ะ ลองชิมสิคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมไหมคะ
เยี่ยมค่ะ
โอ้โหขอบคุณนะคะ
ค่ะ ใช่น้องข้าวนั่นแหละ
เออใช่น้องข้าว
ไหนไหนเอามาดูที่ใช่ไหมใช่น้องข้าวไหม
ใช่จริง
อ๋อใช่จริงออกโทรทัศน์เหรอคะ
ออกโทรทัศน์ใช่ค่ะ
อ๋อ
นักข่าวเขาโทรมาหาแม่หลายวันละ
อ๋อนักข่าวก็โทรมา
เหรอเนี่ยเหรอ
อืม
ใช่
ใครใครอ่ะ
มันมองไม่เห็นอ่ะ
มันมองไม่เห็น
มองไม่เห็นตาหนูไม่ถึงอะสิ
เห็นแล้ว
เห็นยัง
เยอะเยอะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ใช่ไหมคะ ตัวจริงหรือตัวปลอมคะ
จะให้บอก
ตัวจริงใช่ค่ะ
เออ อ๋อตัวจริงเหรอคะเนี่ย อันนี้น้องข้าวตัวจริงเลยนะคะ น้องข้าวคน
จริงเสียงจริง
น้องข้าวหอมคน
สวย
สวย
สวยพระรามแปดพระรามเก้าพระรามสิบค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เก็บพุงยังอ่ะพุงอ่ะ
จับถ้วยข้าวไว้ด้วยลูกกับถ้วยตก
เออ โต๊ะมันโยกหนูไม่ชอบโต๊ะโยก
โต๊ะตรงไหนโยกลูก
นี่ค่ะ
อ๋อ อันนั้นไม่เป็นไร แต่ที่หนูนั่งไม่โยกอ่ะไม่ตก
หนูลดความอ้วนแล้วใช่ไหมคะ
รู้แล้วค่ะ
อ๋อลดเหลือเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
ลดไปกี่โล
ข้าวถือหนังสือนะคะ
จะไปโรงเรียนแล้วเหรอคะ
ไม่ไปค่ะ
ทำไมล่ะคะ
อ่านตูดแม่ไม่ได้ค่ะ
แล้วทำไมจะอ่านหนังสือออกเหรอคะ
ก็อ่านออกแล้วค่ะ
ค่ะ อ่านออกมั้งคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ดูนะคะ กระต่ายกินแครอท ม้าขี่ลิง elephant ช้างสุนัขหมา กวางภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
เดีย
เดียกวาง cat แมว ขอบคุณค่ะ
นะนะทำเล็บทำเล็บอะไรดูดิเนี่ย
เออ
สวยไหม
เล็บเล็บเล็บเรนโบว์
โอ้โหรู้อีกอ่านี่เลย เล็บเรนโบว์
ทำไมไม่ทานี้อ่ะ
มันหลุดไง
มันหลุดเหรอคะ
นะไม่ได้ทา
ยังไม่ได้ทาเหรอ
ใช่นะ เป็นสติกเกอร์แปะเอา
ตาตา นะห้ามทานะ
ทำไม
นะห้ามทาบ่อยนะเดี๋ยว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 มันจะทำให้เล็บเหลือง
โอ้โห หนูทำไมรู้คะลูก
เอาก็รู้ไงคะแม่บอกไง
เหรอ
แม่แม่ทาเล็บยันเล็บเหลืองเลยหนูหนูก็ทาเล็บยันเล็บเหลืองเลย
เหรอ
แต่ เท้าเนี่ย
อืม มันจะทำให้เล็บเสียเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มันทำให้เล็บเน่าด้วยค่ะ
เหรอ อืมฟังไว้นะคะ ท่านผู้ชม ทาเล็บมากเล็บจะเหลืองนะคะ เล็บจะเน่าด้วย เออ
ใช่เล็บเน่าด้วย
เห็นไหมเด็กๆสอนแล้วค่ะ <laughs> ชอบมากเลยแม่ค้าตัวน้อยคนนี้ขอบอก เอฟ ซี นางเลยแหละ มาทีไรต้องมาทักนาง